อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับผมก็มา อัปเดตข่าวสารนะครับผมใน รูปแบบของพอดแคสต์นะครับพอดพอดอะไรพอดแคสต์นั่นเองครับพอดแคสต์นะครับอ่ะไอ้ในรูปแบบที่กำลังฮอตฮิตเนาะหรือว่าเป็นรูปแบบวิทยุ อ่าเหมือนฟังนะฟังฟังในรถอะไรประมาณนั้นนะนะ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของผมรวบรวมนะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลอ่าบ้านเรานะครับผมฟุตบอลไทยบ้านเรานะครับแล้วก็อาจจะมีฟุตบอลญี่ปุ่นด้วยอ่ามีฟุตบอลนอกด้วยอ่ารวมๆกันนี่ในประเด็นอาจจะมีประเด็นสำคัญประเด็นอะไรประเด็นที่แบบว่า เป็นที่พูดถึงในสื่อหลักๆกระแสหลักๆเนาะอืมว่าเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับก็มาถึงความเคลื่อนไหว ในส่วนของข่าวแรกกันเลยเนาะข่าวแรกก็คืออ่ะเริ่มต้นด้วยข่าวสารเกี่ยวกับ เอ่อการเกี่ยวกับของธีราทรบุญมาทันนะครับผมอืมนะก็ธีราทรนะครับก็ได้อัดคลิปนะอัดคลิปเกี่ยวกับอ่าให้กำลังใจนะให้กำลังใจเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับแฟนบอลนะครับผมแล้วก็คนไทยนะครับเกี่ยวกับการสู้โควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับผมสู้ไปด้วยกันธีราทรส่งกำลังใจคนไทยสู้โควิด สิบเก้า นะฮะเออนะครับก็ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยนะครับก็โพสต์คลิปนะครับส่งกำลังใจเนาะให้คนไทยนะครับผ่านวิกฤตนะครับผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปให้ได้นั่นเองนะครับผมแบ็กซ้ายของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจ้าของ แชมป์เจลีกปีล่าสุดโพสต์คลิปนะครับผมส่งกำลังใจให้แฟนบอลชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดนะครับของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทยตอนนี้จะเฉียดพันคนแล้วนะผมว่านะอ่ะบทสัมภาษณ์นะครับก็บอกว่านะ ก็บอกว่าผมอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับการให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยอยากให้ประเทศไทยผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปให้ได้ผมรู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงนี้ที่เมืองไทยก็อยากให้ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันต่อสู้แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตนเองพยายามทำตามคำแนะนำของแพทย์ในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆและดูแลสุขภาพตัวเอง ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ออกไปไหนเวลาอยู่บ้านก็หาเวหาอะไรทำกิจกรรมกับคนในบ้านนะครับจะได้ไม่เหงา จะได้ไม่เหงาก็ขอเป็นกำลังใจอ่าก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ อ่าพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับสู้ๆครับอ่า ธีราทรบุญมาทันอ่านะครับผมอืมอันนี้ก็เป็นบทหรือว่ามาฟังบทสัมภาษณ์สักหน่อยเนาะ บทบทสัมภาษณ์สักหน่อยดีไหม บทสัมภาษณ์สักหน่อย ว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลำโพงจ่อนะ <laughs> เอาลำโพงจ่อบทสัมภาษณ์อันนี้ผมอ่านอ่าอ่านให้ได้ยินเสียงเอ่ออุ้มธีราทรหน่อย <laughs> นะฮะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ่า
การให้กำลังใจกับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ก็อยากให้ ประเทศไทยผ่านกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปให้ได้ครับ ก็ผมรู้ว่ามันเป็น ความยากลำบากในในใน ในตอนนี้ในที่เมืองไทยนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันครับต่อสู้แล้วเราจะผ่านไปได้ครับ ก็เป็นไปได้ก็ หมั่นดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ แล้วก็
The
พยายามทำ
joint venture.
ตามคำแนะนำของหมอนะครับ
This is the first
ในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองครับ แล้วก็เป็นไปได้ไม่อยากให้ออกไป ไหน
Preparing for a long time.
เวลาอยู่บ้านก็หาอะไรทำกิจกรรม กับ
We're gonna have is going to be
คนในบ้านนะครับ ก็จะได้ไม่เหงาครับ
R.
ก็ เป็น
We're gonna make sure that
กำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับก็สู้ๆครับ
have something um, that covers um,
อ่ะ
cultural elements for them.
ประ มาณนั้นฮะประมาณนั้นนะ <laughs> ก็สำหรับนะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดเนาะถ้าดูกระทรวงสาธารณสุขผมไปดูเมื่อวานล่าสุดเท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อยกว่าคนแล้วนะ เสียชีวิตไปสี่รายนะเก้าร้อยกว่าคนนะถ้าอัปเดตล่าสุดนะแล้วก็ล่าสุดว่าเจลีกก็เลื่อนการแข่งขันอย่างที่ได้อัปเดตไปเนาะ จนถึงวันที่สามพฤษภาคมนู่นนะครับสำหรับเจลีกนะครับลูวันครับก็หกพฤษภานู่นนะครับ อืมของก็มีกระทบกับโปรแกรมการแข่งขันของทางอุ้มธีราทรเขาด้วยนะอืมนะในเจลีกนะครับผมอ่ะมาอีกข่าวหนึ่งท่านผู้ชมครับก็เป็นเกี่ยวเนื่องมาจากอุ้มธีราทรเหมือนกันนะครับผมก็ธีราทรนะครับเก็บศาสตร์ลูกหนังจากอังเก้ปอสเตโคกรูนะครับผมวางแผนเป็นโค้ชหลังแขวนเกือกเออเป็นเรื่องดีเลยทีเดียวนะที่เราจะมี นักเตะคุณภาพในตำนานที่ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมาคุมทีมชาติไทยก็ได้นะท่านผู้ชมครับ ก็อุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายฝีเท้าสูงทีมชาติไทยของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับก็เป็นที่จารึกไว้ประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่ผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลเจลีกเปิดเผยว่านะครับอยากเป็นกุนซือหลังแขวนสตั๊ดนะครับส่วนตัวชอบนะครับสไตล์ของอังเก้ปอส เตโคกรูนะเออเฮดโค้ช ต้นสังกัดปัจจุบันของตัวเองนั่นเองนะครับผมอุ้มธีราทรก็ได้กล่าวไว้ว่านะ ผมชอบใน character ของบอสอังเก้และ การทำทีมของเขาครับผมพยายามดูพยายามเก็บ แบบการซ้อมฝึกซ้อมกลับมาบ้านทุกวันเหมือนจะเป็นการขโมยในทีมหน่อยอ่าแต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นโค้ชของผมแล้วกันครับผมต้องเก็ รูปแบบการฝึกซ้อมจากที่นี่ไป เพราะทุกอย่างมันมาจากบอสอังเก้ทั้งหมดที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมา ดังนั้นถ้าผมอยากจะเล่นในสไตล์แบบนี้ หรือทำฟุตบอลในสไตล์แบบนี้ ผมก็ต้องเรียนรู้จากตรงนี้ไป แน่นอนว่าผมอยากเป็นโค้ชหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลครับ อืมนะฮะ ก็สามารถสานต่อได้นะ เออ ผันตัวมาเป็นโค้ช เออเพราะว่าอุ้มธีราทรก็มีภาวะเป็นผู้นำ สูงเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ผมก็ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นตำนานอย่างอุ้มธีราทรมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยของเรานะครับ อืม โอเคครับ ข่าวต่อมาเลยท่านผู้ชมครับ เพื่อความต่อเนื่องนะฮะ ก็หนีโควิด มันก็ไม่พ้นเรื่องโควิดอะนะหนีโควิดอีกแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับผม เอ เอฟ เอฟ นะครับหรือว่าสมาสมาพันธ์ฟุตบอลของอาเซียนนะก็ประกาศเลื่อนนะครับ การฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเลื่อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผมแล้วก็ซูซูกิครับก็ยังคงคงเดิมอยู่นะก็ยังจะ คงโปรแกรมการแข่งขันไว้อยู่นะเออนะฮะสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ นะครับประกาศเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลทั้งสโมสรและทีมชาติที่จะจัดการแข่งขันระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนะฮะออกไปเป็นปลายปีนะครับเนื่องด้วยนะครับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดส้นตีนนี่เองนะฮะเออในภูมิภาคอาเซียนนะครับตอนนี้ก็แพร่ระบาดไปทั่วนะอืม ก็เอ่อสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ ประกาศเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับซึ่งจะแข่งขันในช่วงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ไปเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยปีหน้าเลยนะฮะโดยจะแจ้งกำหนดการการแข่งขันใหม่ภายหลังนะขณะที่ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาณประเทศฟิลิปปินส์นะรวมไปถึงฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีฟุตบอลชายชิงแชมป์อาเซียนรุ่น ยู สิบหก นะครับแล้วก็ฟุตบอลชายชิงแชมป์เออาเซียน ยู สิบเก้า นะครับที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมและสิงหาตามลำดับณประเทศอินโดนีเซียก็ถูกเลื่อนออกไปเป็นช่วงปลายปีหน้าเช่นกันนะแต่ในส่วนของฟุตบอลชายชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีทาง เอ เอฟ เอฟ ก็จะพยายามจัดให้ จัดการแข่งขันนะภายในเดือนกันยานะครับก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ เอเชียนะครับ ยู สิบเก้า ปีนะครับณประเทศอุซเบกิสถานนะครับจะมีขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ นะครับแต่ไม่รู้ว่าของสมาของ เอ เอฟ ซี อ่ะเขาจะเลื่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีเนาะสำหรับการแข่งขัน ที่ยังคงกำหนดการเดิมนะครับคือฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีที่จะมีขึ้นในเดือนกันยายนที่ประเทศฟิเออไม่ใช่ฟิลิปปินส์ขออภัยที่อินโดนีเซียนะครับเช่นเดียวกับฟุตบอลฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนฟุตซอลนะฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับและฟุตบอลชายนะครับชิงแชมป์อาเซียนนะฮะที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีก็ยังคงไว้อยู่นะอืมนะฮะก็ยังคงตามกำหนดเดิมนะขณะที่รายการใหญ่ ที่สุดในอาเซียนอย่าง เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับของฟุตบอลชายนะครับผมชุดใหญ่นะก็ยัง ก็จะยังยืด ยึดอ๋อไม่ใช่ยืดก็ยังจะยึดตามกำหนดการเดิมนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะปลายปีนี้นะฮะสองพันยี่สิบ ทั้งนี้จะมีการจับตาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับอย่างใกล้ชิดและหากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งผมเชื่อว่า ยังไงก็ต้องเลื่อนนะ เพราะปลายปีนี้ยังไงก็ไม่ทันนะอ่ะนับกี่เดือนเนี่ย กี่เดือน เดือนมีนาพฤศจิใช่ไหม เอ่อมีนา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้แปดเดือนอ่ะแปดเก้าเดือนเขาเขาคาดเขาคาดการว่าบริษัทเอ่อยายักษ์ใหญ่ของโลกอ่ะเขาจะ สามารถค้นคว้าทำวิจัย อะไรนะ สร้างวัคซีนอ่ะป้องกันโควิดได้ประมาณแปดถึงสิบเก้าเดือน ข้างหน้า ก็แปลว่าอาจจะทันอยู่นะอาจจะทันอ้าวเออถ้าแปดเดือนข้างหน้ามันเดือนพฤศจิมันแปด แปดเดือนพอดีตอนนั้นก็ต้องมีการแจกจ่ายวัคซีนอาจจะการแพร่ระบาดจะลดลงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูยอดอีกทีนึงนะถ้า ในอาเซียนอ่ะยอด การแพร่ระบาดนะยังไม่ลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะต้องเลื่อนนะผมมีโอกาสเลื่อนสูงครับเลื่อนสูงปีนี้คงไม่ได้หรอกขนาดโอลิมปิกเกมเขายังเลื่อนไปปีหน้าเลยนะ ผมเชื่อว่าน่าจะ เอ่อ น่าจะต้องเลื่อนอ่ะน่าจะต้องเลื่อนแหละนะครับผมอืมนะฮะ อ่ะมาอีกข่าวหนึ่งท่านผู้ชมครับอีกข่าวหนึ่งก็เป็น ก็เตรียมนะครับผมก็อันนี้เป็นของราชบุรีเออไม่ใช่ของราชบุรีหมายถึงของ True บี ยู นะเออ True บี ยู นะครับก็เตรียมเจอราชบุรีครับ True บี ยู ก็ยังไม่หยุดซ้อมนะฮะเออไม่หยุดซ้อมนะมีแนวทางป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับอืมกุนซือแข้งเทพนะครับเผยทีมยังซ้อมตามปกติแต่ก็มีมาตรการนะครับสำหรับป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับมาโน่โพกิ้งทรูของกุนซือของ True Bangkok United เปิดเผยว่านะครับขณะนี้นะครับทีม ยังเดินหน้าฝึกซ้อมตามปกติเพื่อเตรียมกลับมาแข่งขันโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ อีกครั้งนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีมาตรการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า เต็มที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยปัจจุบันนะเออเนี่ยปัจจุบันล่าสุดนะสะสมไปถึง เก้าร้อยสามสิบสี่ รายแล้วนะณวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตามนะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ ยังแสดงความมั่นใจว่าจะกลับมาแข่งขันในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้เอ่อเมษายนนี้เป็นต้นไป แต่ข่าวล่าสุดคืออาจจะต้องเลื่อนนะ เพราะว่ามีพรกฉุกเฉินมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ทางมาโน่ก็ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ไว้นะ ก็บอกว่านายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แสดงความมั่นใจว่าจะกลับมา เตะได้อีกครั้งวันที่ สิบแปด เมษายน อันนี้น่าจะเป็นเขาถ้าอัปเดตล่าสุดนะ ก็คือแข่งไม่ได้แล้ว น่าจะอาจจะอาจจะต้องเลื่อนอีกนะ ดังนั้นเราจึงหยุดซ้อมไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อวันนั้นนะ อันนี้ก็เตรียมไว้ดีครับ ถ้านักเตะไม่ไม่ออก ไม่ออกไปนอกพื้นที่นะ เออ กักบริเวณแล้วก็ซ้อมอยู่ในแคมป์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ หลังจากที่เกมกับเชียงรายนะครับ อันนี้มาโน่ก็ได้กล่าวต่อนะ บอกว่าเราให้นักเตะหยุดซ้อมไปหกวันก่อนที่จะกลับมาซ้อมปกติ แต่สโมสรก็ไม่นิ่งนอนใจ เรามีกฎและมาตรการการป้องกันให้กับทุกคนอยู่แล้วและ เมื่อถึงวันหยุดทุกคนต้องอยู่ที่บ้าน อ่า ห้ามออกจากกรุงเทพเด็ดขาด อ่า เอ่อ บี ยู ทู บี ยู นี่อยู่ปทุมหรือเปล่า <laughs> มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเรามาซ้อมและต้องกลับบ้านทันที มีแค่สนาม ซ้อมกับและบ้าน ที่จริงมันก็ควรเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นนักเตะอาชีพนะ ซ้อมกับบ้านไม่มีแวะเที่ยวนี่ อาจจะเที่ยวช่วงกลางวันจิบกาแฟนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะ เท่านั้นที่ทุกคนสามารถไปได้ เราห้ามไปให้ เอ่อ เราห้ามไปในที่แออัด และทุกคนต้องคอยล้างมือและดูแลตัวเองให้ดี อันนี้พูดถึงการล้างมือตลอดเวลานะ เออ อันนี้ มีหลายคนละพูดถึงการล้างมือเนี่ย เออ ล้างมือนี่สำคัญ เพราะเราต้องไปจับหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับผม นั่นนะ สำหรับ True Bangkok นะฮะ จะกลับมาลงเล่นใน Toyota Thai League นะครับ บุกไปเยือนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ตามกำหนดการเดิมนะ คือ สิบแปด เมษายนนะ เออ ทั้งคู่มี สิบสอง แต้มเท่ากันนะครับ ตอนนี้ชิงบัลลังก์จ่าฝูงอยู่นะครับผม แต่ผมเชื่อว่าต้องเลื่อน ต้องเลื่อนแน่นอน ต้องเลื่อนแน่ๆ เลื่อนแน่นอนนะฮะ อืม โอเค ข่าวต่อมานะ ตอนนี้จังหวัดราชบุรีนะครับ มี พบผู้ติดเชื้อ ห้า รายแล้วนะครับ ราชันมังกรก็เลยต้องมีการหยุดซ้อมกันนะครับผม ออกกฎนะ ออกกฎเข้มกันเลย ไม่ใช่นักเตะราชบุรีนะ หมายถึงว่าที่จังหวัดราชบุรีมีผู้ติดเชื้อ ห้า รายนะฮะ รา- ราชันมังกรนะครับ ปล่อยนักเตะเก็บตัวที่บ้านพักห้ามออกบ้าน ห้ามออกจากบ้านนะครับ ห้ามออกจากจังหวัดด้วยนะครับ หลังในพื้นที่ หลังจากที่ในพื้นที่นะครับ ในจังหวัดราชบุรีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้ว ห้า รายนั่นเอง ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมอันดับสองของศึกโตโยต้าไทยลีกปล่อยนักเตะนะครับ ให้กลับไปเก็บตัวที่บ้านพักนะครับ โดยออกกฎห้ามออกตัก ออกจากต่างจังหวัดนะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ประเทศไทยนะครับ อ่าล่าสุดนะครับ ก็จะเกือบพันรายเอออย่างที่ได้อัปเดตไปนะโดยจังหวัดราชบุรีมีผู้ติดเชื้อห้ารายนะครับแบ่งเป็นบุคลาบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ประจำจังหวัดสี่รายเฮ้ยอันนี้แพทย์ก็เสี่ยงมากเลยนะแล้วก็นักศึกษาที่เดินทางกลับ มาจากสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งรายนั่นเองนะครับอืมกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะล่าสุดนะครับทางสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะก็ได้ปล่อยนักเตะให้กลับไปเก็บตัวพักที่บ้านนะครับหลังจากการฝึกซ้อมวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะโดยออกกฎห้ามออกนอกพื้นที่จังหวัดราชบุรีหากมีธุระจำเป็นต้องแจ้งไปทางสโมสรโดยตรงนะสำหรับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับก็มีโปรแกรมที่จะเปิดบ้านเจอ True Bangkok เนี่ยก็ต่อเนื่องกันนะเออวันที่สิบแปดนะแต่ผมว่าเลื่อนนะยังไงก็ต้องเลื่อนแน่นอนนะเป็นไส้เลื่อนแน่นอนนะท่านผู้ชม อืม โอเคครับท่านผู้ชมมาถึงข่าวต่อมาก็เป็นเรื่องของการ หยุดงดซ้อมเหมือนกันนะฮะหลังจากหลายๆทีมก็ทยอยงดซ้อมแต่อย่างของ True Bangkok อาจจะอาจจะ หลังจากที่พรกฉุกเฉิน เอ่อได้ประกาศขึ้นมาผมเชื่อว่าหลายๆทีมก็อาจจะต้องงดซ้อมนะเอองดซ้อมหลายๆทีมก็ทยอย True Bangkok อาจจะมีโอกาสหยุดซ้อมเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็มาเป็นของชลบุรี เอฟ ซี เหมือนกันครับที่งดซ้อมนะเพื่อความปลอดภัยนะฮะเพื่อเลี่ยงโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับชลบุรีโซนนั้นเป็นโซนที่นักท่องเที่ยวหรือว่า ต่างชาติอะไรเงี้ยอยู่เยอะอยู่นะเออโซนนั้นเป็นเป็นโซนท่องเที่ยวไงนะใช่ไหมฮะ ก็ฉลามชลนะครับประกาศงดซ้อมนะครับโดย ให้นักเตะนะครับผมดูแลร่างกายอยู่ที่บ้านนะเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัส ห่านรกอย่างหนักนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับอืม ก็ชลบุรี เอฟ ซี ตัดสินใจงดซ้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับเป็นต้นไปเลยนะเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สโมสรต้องการให้นักเตะดูแลร่างกายอยู่ที่บ้านครับและหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่แออัดและสุ่มเสี่ยงนะครับอืม เอ่ออันนี้เอ้ยอันนี้ผมคือ รู้สึกว่าผมอัปเดตไปแล้วนี่อัปเดตไปเมื่อวานหรือเปล่าใช่ไหมอัปเดตไปเมื่อวานนะ เอออันนี้ผมรู้สึกว่าคุ้นๆว่าอ่านเออก็ตามนั้นอะตามนั้น ก็มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อืม โอเคมาอีกข่าวหนึ่ง <laughs> ก็เมืองทองอันนี้ก็ไล่มาเลยเมืองทอง ก็ตอนนี้กาม่าก็สั่งให้แข้งกิเลนผยองนะก็ให้พักอยู่ที่บ้านเลยนะฮะพักอยู่ที่บ้านห้ามออกไปไหนนะห้ามออกจากกรุงเทพด้วยนะฮะ กุนซือกิเลนผยองนะครับผมก็สั่งลูกทีมนะครับ อยู่ที่บ้านนะในช่วงวันหยุดนะครับโดยห้ามนะครับออกจากกรุงเทพนะครับท่ามกลางสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับอเล็กซานเดรกาม่านะครับกุนซือ เอส ซี จี เมืองทองครับทีมอันดับเจ็ดของโตโยต้าไทยลีกเน้นย้ำนะครับลูกทีมห้ามออกจากกรุงเทพมหานครในช่วงวันหยุดเช่นเดียวกัน กับตนเองนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวนะครับโตโยต้าไทยลีกถูกเลื่อนออกไปชั่วคราวนะครับจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับหลายสโมสรยังมีโปรแกรมฝึกซ้อมตามปกตินะครับหลัง รวมถึงนะครับผม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะแต่ แต่จะเป็นวันพุธถึงวันอาทิตย์เท่านั้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ กาม่าก็ได้กล่าวนะบอกว่าเรายังซ้อมอยู่นะครับแต่จะซ้อมวันพุธ ถึงวันอาทิตย์นะฮะเรา ให้นักเตะและสตาฟทุกคนอยู่บ้านในวันหยุดและไม่ให้เดินทางออกจากกรุงเทพในช่วงนี้นอกจากนี้เมืองทองยังมีการฆ่าเชื้อทั่วบริเวณสโมสรทุกคนรับรู้ถึงมาตรการของทีมและ อาการการติดเชื้อรวมถึงมีการพูดคุยว่าเราจะทำยังไงหากลีกต้องหยุดชะงักนอกจากสนามซ้อมผมใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวกาม่าก็ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ไว้เนาะอืมนะก็ทั้งนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลของเราเนี่ยก็มั่นใจว่าโตโยต้าไทยลีกจะกลับมาเล่นวันที่ สิบแปด เมษายนได้นะแต่ผมเชื่อว่าอย่างก็อย่างที่บอกว่า อาจต้องรอดูสถานการณ์อะสิบแปด เมษายนไม่รู้ว่ามันจะลดลงหรือเปล่าเพราะมันมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไงและมีผู้เสียชีวิตแล้วไงเออนั่นแหละมีผู้เสียชีวิตแล้วนะมันเข้าคลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะคลืบคลานคลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเป็นภัยภัยร้ายภัยเงียบนะท่านผู้ชมอืม อันนี้ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ ดูแลสุขภาพทุกคนเลยนะส่วนใหญ่ก็มีแต่ข่าวนี่แหละข่าว เกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า นู่นนี่นั่นอ่ามาอีกข่าวหนึ่งท่านผู้ชมครับ ข่าวนี้นะครับ ไมค์ฮาเวน่านะครับผมอดีตนักเตะ True Bangkok United นะก็เปิดตัวซบทีม J League ทู นะครับ เจ ทู เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไมค์ฮาเวน่านะครับอดีตกองหน้าของ True Bangkok United นะครับเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของ เวนโฟเรสโคฟุนะครับผมสโมสรจากศึก J League สอง นะครับอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูโดยดาวยิงวัย สามสิบสอง ปีกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับหลังแยกทางกับวิโซโกเบเมื่อเดือนมกราคมก่อนที่ไมค์ฮาวาน่าจะเดินทางมาทดสอบฝีเท้ากับ เวน โฟเรสโคฟุนะครับผมทีมในศึก J League ทู นะครับญี่ปุ่นเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาและได้รับการเซ็นสัญญาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยในที่สุดนะสำหรับไมค์ฮาเวน่านะครับผมก็เคยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมีประสบการณ์ค้าแข้งในศึก J League เนี่ยมาอย่างโชคโชนไม่ว่าจะเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซางอันโทสึเวสโซโกเบและเวลกันตะเซนไดนะครับนอกจากนั้นยังเคยย้าย ยังเคยย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยกับ True Bangkok United นั่นเองนะครับผมทางนี้การแข่งขันของทุกระดับระดับของ ฟุตบอลลีกของญี่ปุ่นนะ J League นะทุกระดับเลยก็เลื่อนไปในเดือน พฤษภาคมเลยนะครับก็การแพร่ระบาดตอนนี้มันก็ไปกันทั่วโลกนะแต่รู้สึกว่าได้ข่าวว่าญี่ปุ่นก็เริ่มจะ ทำยาและทำยาต้านรักษาได้แล้วนะครับรักษาก็อาจจะบรรเทาลงละยอดผู้ติดเชื้อหรือว่ายอดการรักษาอาจจะ อาจจะดีขึ้นนะอาจจะดีขึ้นนะครับผมอืมนะก็เอาใจช่วยทุก ทีมทุกลีกนะอืม ตอนนี้นะครับก็ มันก็วิกฤตกันหมดเนาะ อ่ะ ทิ้งทวนทิ้งท้ายหน่อยทิ้งทวนทิ้งท้ายหน่อย อันนี้เป็น อ่ะทิ้งทวนข่าวบอลนอกหน่อยท่านผู้ชมครับก็ เอ่อ อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะอันนี้เขาบอกว่านานี่ นานี่ยัน นะครับว่าเคยนะเหมือนเคลมนะเหมือนเคลมนานี่เคลม นานี่เหมือนเคลมนะเคลมว่านะครับเป็นคนสอนทักษะให้แก่โรนัลโดนะครับสมัยเยาวชนนะฮะอันนี้เขาเขาพูดว่าอย่างนั้นนะเออก็วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาหลุยนานี่ปีกตัวเก่าของ ออร์แลนโดซิตี้นะครับทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาคุยโว <laughs> ว่าเป็นคนที่สอนทักษะให้กับคริสเตียโนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับยอดนักเตะซูเปอร์สตาร์ในยุคปัจจุบันครับพร้อมนะครับทั้งยืนยันว่านะครับ เรื่องนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวผม เรื่องนี้นะครับทาง ซี อาร์ เจ็ด ซี อาร์ เซเว่น นะก็รู้ดีนะครับแต่ยอมรับว่าพื้นฐานฟุตบอลของรุ่นน้องรายนี้ก็ มหัศจรรย์อยู่แล้วนะครับจากการรายงานของ Sky Sports นะฮะเออนานี่ถือเป็นรุ่นน้องของ นานี่เหรอถือว่าเป็นรุ่นน้องของโรนัลโดแต่ทั้งสองก็มีเส้นทางฟุตบอลที่คล้ายกันเริ่มด้วยการเป็นเด็กฝึกหัดของ Sporting Lisbon ในลีกโปรตุเกสนะครับก่อนที่จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดย ซี อาร์ เซเว่น นะครับมาก่อนนะครับในปี สองพันสาม นะส่วนนานี่มาปีในในปี สองพันเจ็ด นะครับโดยล่าสุดได้มีการเปิดเผยเรื่องในอดีต มาจากอ่ามาจากลายหลังมาจากนานี่เหรอ ก็นานี่ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแก บอกว่านะคริสเตียโนโรนัลโดเป็นนักเตะชั้นยอดที่ มีทักษะยอดเยี่ยมทั้งเท้าเร็วและเลี้ยงบอลคล่องยิงประตูเฉียบขาดตอนสมัยเล่นด้วยกันที่ลิสบอนตั้งแต่สมัยเยาวชนเขาเรียนรู้ทักษะจากผมมากมาย เรื่องนี้เขารู้ดีแน่นอน <laughs> นานี่ได้กล่าวไว้นะ <laughs> อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะอาจจะอาจจะเคลมนะเคลมเหมือนตอนที่นานี่เคยแบบว่า เคยมันมีข่าวเคยที่นานี่สร้าง เขาเรียกว่าสร้างรูปปั้นของตัวเองอ่ะให้ตัวเองเป็นตำนานอ่ะสร้างไว้ในบ้านอ่ะกลางบ้านอ่ะมึงบ้าเปล่า <laughs> นะสำหรับนานี่นะครับเหมือนเป็นพวกหลงตัวเองเปล่าวะเออนะ นานี่ปัจจุบันวัย สามสิบสาม ปีนะครับผมก็ส่วนโรนัลโดวัย สามสิบห้า ปีนะครับทั้งสองคนนะก็เคย เอ่อเล่นด้วยกันนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันเก้า ครับส่วน อาทีระดับนานาชาติก็พาโปรตุเกสนะครับคว้าแชมป์นะครับยูโร สองพันสิบหก ที่ฝรั่งเศสมาได้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็มาทิ้งทวนทิ้งท้ายกันหน่อยสำหรับพอดแคสต์นะครับพอดแคสต์นะฮะที่เอ่อรูปแบบแบบว่าเล่าข่าวแบบว่าอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลให้ท่านผู้ชมแบบยาวๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับโอเคครับลาท่านผู้ชมไปครับสวัสดีครับ